พี่หมวกครับ โอ้ต้นนี้ใหญ่
สวัสดีค่ะ ทางขึ้นช่องเย็นค่ะ
ไม่ใช่ต้น
อันนี้ต้นอะไรลงคะ
เป็น ทองหลางครับ
อ๋อ ทองหลางเหรอ อ๋อ นี่เหรอต้นทองหลาง ที่กินได้ใช่ไหม ที่ใบกินได้ใช่ไหมคะ
ใบอ่อนก็ได้ครับ
กินไม่ได้เหรอ ต้นไม้ล้ม ทับถนน ทางขึ้นช่องเย็นค่ะ ระยะทางก็เหลืออีกประมาณกิโลเมตรหนึ่งถึงช่องเย็น ตอนนี้เวลา 9:30ค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ขึ้นมาเพื่อจะ เอาต้นไม้ที่ขวางเนี้ยค่ะออก เพื่อจะให้รถ นักท่องเที่ยวขึ้นมาได้ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มาก ที่ล้มนี่เกิดจากลมแรงแล้วก็ ไม้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ ต้นทองหลาง ไม้ผุ ถ้าฝนตก ลมแรง ก็ ถ้าลมกันโชกแรงนี่ไม่น่าขึ้นมานะคะ ตรงนี้ค่อนข้างอันตราย จบภารกิจค่ะ